กอรมนภาค 4 ส่วนหน้าให้หน่วยงานทหารในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัย 7 หัวเมืองหลักช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ ทหารหน่วยเฉพาะกิจยะลา 16 นำกำลังพลจำนวน 6 นาย ตั้งจุดตรวจจุดสกัดตรวจค้นบุคคล ยานพาหนะต้องสงสัย และยานพาหนะเป้าหมายที่จะเดินทางเข้าเขตเทศบาลนครยะลา บนเส้นทางถนนสายยุโปยะลาอย่างเข้มงวด ป้องกันไม่ให้คนร้ายลักลอบเข้ามาก่อเหตุในเขตเมือง หลังกอรมนภาค 4 ส่วนหน้ากำชับเน้นย้ำให้หน่วยกำลังในพื้นที่ภาคใต้ เพิ่มมาตรการอย่างเข้มข้น และยกระดับการรักษาความปลอดภัย เขตเมืองหลักทั้ง 7 หัวเมืองอย่างเข้มงวด เพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยประชาชน และป้องกันการก่อเหตุ ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ระหว่างวันที่ 16 ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้ พร้อมให้เกาะติดสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง ระมัดระวังตนเอง ฐานที่ตั้ง และปฏิบัติการเชิงรุก ปิดล้อมตรวจค้นบ้านเช่าหอพัก ที่คาดว่าจะเป็นแหล่งหลบซ่อนของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง หลายพื้นที่ยังคงพบความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อเหตุ ที่ผ่านมาคนร้ายยังคงก่อเหตุสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่อง